ค่ะพี่เพิ่นให้อันบอกว่าให้น้องหนิงถ่ายบ้านให้เบิ่งแน่เนาะค่ะบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านนอกเขาธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นบ้าน บ้านเก่าล่ะค่ะพี่น้องหนิงเพิ่งมีบ้านเนาะค่ะหนิงมาซื้อต่อจากลุงเพิ่นเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะก็จะเป็นหม่องนี้โรงจอดรถที่มาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ก็เป็นบริเวณบ้านอาจสิแดดเหลื่อมตาในเด้อค่ะพี่น้อง สิประมาณนี้เนาะค่ะหน้าบ้าน พี่เพิ่นบอกว่าให้หนิง รีวิวบ้านให้ดูหน่อยว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงสิจัดให้เนาะค่ะบ้านหนิงก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ้านอยู่กลางดงกลางป่าเด้อค่ะหนิงซื้อต่อจากลุงเนาะค่ะพี่น้องบ้านนี่ลุงเพิ่นขายให้เนาะค่ะหนิงบ่ได้เฮ็ดใหม่ ก็จะเป็นจังซี่นะคะสภาพก็ อ่ายังดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องเก่าไม่เก่าเพิ่นกับไม่เฮาเนาะค่ะ ในบ้านกับพันมีหยังดอกค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นในบ้านเนาะค่ะ บ้านนี้ก็บ่ทันมีหยังดอกค่ะนี่ของหมองเก็บของก็ยังบ่ทันมีเด้อค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนี่เฮ็ดงาน อ่าก่อสร้างเนาะค่ะก็ไปน้ำแคมไปน้ำใส่คนงานเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นส่งไป แต่มาอยู่กับพี่เชียนอยู่กับแม่แต่ผลก็อยู่บ้านย่าเนาะค่ะ ก็ตอบน้อยๆ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องนี่อุปกรณ์ที่นิ้งถ่ายคลิปเนาะค่ะก็จะมีโต๊ะ มีไฟสองดวงเนาะค่ะพี่น้องขากล่องเนาะค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นหมองโต๊ะนอนเล่นนั่งเล่นนะคะเอาของมารวมไว้ บ่มีหยังเด้อค่ะพี่น้องบ้านนี้ก็จะเป็นจังซี่ละค่ะนี่หิ้งพระเนาะค่ะพี่น้อง มาหมองนอนกะนอนอีหลีนี่นะคะพี่น้องมานอน ลูกทุ่งเฮานี่ละค่ะ เสือพื้นหมอนใบเด้อค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะทั้งผุนสิเป็นแสงเนาะค่ะ มาก็เป็นตู้ผ้าซะนี่นะคะพี่น้อง อันนี้มอง หลังห้องนอนเนี่ยก็จะทะลุออกมาเป็น หลังบ้านสิละค่ะ เป็นคลองสิเนาะค่ะ บ้านบ่มีหยังกำลังเฮ็ดกำลังสร้างกันเนาะค่ะพี่น้อง ใส่นี่ใส่สินอยู่เนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ บ้านนี้ข้างหลังบ้านนี่จะติดคลองเนาะค่ะ เป็นคลองเป็นหน้าจังซี่ละค่ะ อ่าตรงข้างหน้าก็สิเป็น อ่าบ่อปลาเนาะค่ะ เป็นที่นอน บ่ได้หรูหราดอกค่ะพี่น้อง ลูกทุ่งนี่ละค่ะแบบบ้านๆเฮา ของก็บ่ได้มีหยัง หลายเนาะค่ะมีโต๊ะกินข้าวมีโทรทัศน์เท่านี้ละค่ะ ก็สิออกมาทางผีเนาะค่ะเป็น ทางครัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่หน่อไม้ยังเฮ็ดไว้ หน่อไม้ก็สิมีโอ่งน้ำ สิมีแค่นี้เนาะค่ะ ออกมานี่สิเป็นครัวเนาะค่ะ ยังซักผ้าไว้อยู่ค่ะมื้อนี้ <laughs> ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ในครัวเนาะค่ะ ข้างนอกแสงแห้ง ในครัวค่ะพี่น้อง นะคะมองในเฮ็ดแนวกินกะสิเตาสองหน่วยนี่แหละเนาะค่ะค่ะมื้อนี้นี่สิมาเฮ็ดวิธีตำส้มเนาะค่ะพี่น้องตำ ซั่วหมึกเนาะค่ะพี่เพิ่นบอกว่าน้องนิ้งตำจังไดคือได้น้ำแบบนี้ยังนะคะพี่น้องนี่ติมี อันนี้น้ำตาลเคี่ยวเนาะค่ะผงนัวเนาะค่ะพี่น้องผงชูรสแล้วก็น้ำปลาลาเนาะค่ะขนมจีน กะปลาหมึกเด้อค่ะ ก็สิเป็นพริกมะนาวมะเขือเทศเด้อค่ะพี่น้องมาลงมือตำกันเลยเนาะค่ะ เส้นบะฮุงในย่ำหลายค่ะสิไปตำกินกับพี่สะใภ้ต่อแต่ว่าบ่ได้ใส่เบิดเนาะค่ะ มาตำกันเลยค่ะ อันนี้นี่ขัวพริกใส่น้ำเนาะค่ะขัวพริกแห้งใส่ผู้ ผู้มักเผ็ดกะใส่ได้บ่ มักกินกะบ่ใส่เนาะค่ะแล้วแต่ความมักของแต่ละคนเนาะค่ะ นั่นก็สิใส่พริก พริกสดเนาะค่ะ พริกสดอีก น้ำปลาร้าเนาะค่ะนี่สิใส่หนึ่งกระบวยเนาะค่ะ ถ้าเราตำหลายเราก็เพิ่มเอาอีกก็ได้เนาะค่ะพี่น้องอันนี้มันสิตำหลายเติบนี่สิใส่ประมาณ กระบวยกว่าๆเนาะค่ะ อันนี้น้ำตาลเคี่ยวเนาะค่ะ น้ำตาลเคี่ยวก็สิใส่หนึ่งกระบวยอย่างสีเด้อค่ะ ไปเลย ผงนัว ตามใจชอบเด้อค่ะ เขือเทศเนาะค่ะ อ้ายเพิ่นแซวอยู่ว่า น้องนิ่งโคกหน่อยนี่มันยังอยู่อยู่ติ <laughs> อยู่อยู่เนาะค่ะ มะเขือเทศเนาะค่ะ แล้วเราก็สิยั่วเนาะค่ะพี่น้อง เนาะค่ะพี่น้องน้ำตำกับสีสีเข้มข้นประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วเราก็ เส้นมะฮุ่งจังหน่อยเนาะค่ะ ปลาหมึกค่ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะ เส้นขนมจีนลงไป นี่เนาะค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นตำซั่ว หนวดหมึกหนวดหมึกหยัดเนาะค่ะน้ำตำสีเข้มข้นนะสิเนาะค่ะ ไปเด้อค่ะพี่น้องไปแซ่บๆน้ำหนิงค่ะบัดนี้